สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับซอจอรีวิว เราจะมาแกะกล่อง Apple Pencil เวอร์ชัน1นะครับ โอเคฉันลูกค้าเข้าพอดีเลย ไม่เป็นไร ขอแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะ เรามาดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับ หลายคนคงจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละ เพราะตัวเนี้ยมันออกมานานแล้วแต่ เราเพิ่งได้มีเวลามาทำคลิปนะครับ ซื้อรอบที่ <laughs> 10 กว่า เพิ่งได้มาทำคลิป นะครับ เพื่อในปี 2023 มีใครยังหาซื้ออยู่และใช้อยู่นะครับ ก็ เวอร์ชั่นตัวล่าสุดมันเป็นยังไงเรามาดูกัน สำหรับตัวนี้นะครับ มันก็ออกแบบมาเพื่อรองรับกับ iPad Gen 10 ด้วยเลย นะครับใครถ้าซื้อปากกาที่ ไม่ได้ตามแบบนี้แสดงว่าเป็น Gen เก่านะครับ Gen 1 เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเก่า ปีผลิตเก่านั่นเอง นะครับ ดีไซน์ก็เหมือนของเดิมเลยนะครับ ปากกาซิลเนาะ แล้ว มัน ต่างจากเดิมยังไง นะครับ จากที่เรารู้เนาะก็ ตัว Gen 10 พอร์ตชาร์จเขาเป็น Type C นะครับ แต่เจ้าตัว ปากกา ยังเป็นหัว Lightning อยู่ นะครับ เป็นหัว Lightning อยู่ ตลกดีเนาะ โอเค การ pairing ครั้งแรกทำไง เขาให้เสียบปากกาเข้ากับตัวแท็บเล็ต นะครับ ให้เสียบปากกาเข้ากับตัวแท็บเล็ต Lightning เข้า Type C ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ฉะนั้น เขาเลยแถมชุดนี้ให้นะครับ เป็นชุด แปลงสาย USB-C เข้ามาแล้วก็เอา Lightning เสียบเพื่อที่จะ ชาร์จ กับตัวแท็บเล็ตได้นะครับ หรือเขามีขายแยกต่างหาก นะถ้าเรามีปากกา gen เก่าอยู่แล้ว ก็ไปหาซื้อไอหัวแปลงเนี่ยมาเพื่อเสียบได้นะครับ แกะก็ มันเป็นแบบสลักให้ แล้วก็ล่วงลงมาเลยอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ทุกตัวหรือเปล่าก็อยู่ที่เรา ครับ อันนี้ก็ส่วนเป็น Lightning หา Lightning ไม่รู้มีทำไม Lightning หา Lightning คือชาร์จระยะไกลเงี้ยเหรอ <laughs> ตลกดี นะครับ แกะยากจังวะ เล็บไม่มี จะได้3ชิ้นนี้ ในกล่องนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็ เสียบ เข้ากับตัวนี้เลย มันจะมีสองฝั่งเนาะ เสียบให้ถูกนะ ถ้าฝั่ง Type C นะครับ จะมีไอ้แง่งตรงกลางอย่างนี้ ฝั่ง Lightning จะไม่มีแง่งอะไรเลย เสียบปุ๊บ เสียบสายเข้าเครื่องปั๊บ เปิดบลูทูธใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน กับ Pencil Gen 1 ตัวรีวิวใหม่ ก็หลอกกินตัง คนเล่น ของเหลือเนาะ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ คลิปสั้นจัง